สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ วันนี้คุณสุอัดดอกใหม่ลายใหม่นะคะ ก็คุณสุก็ตั้งดอกทานตะวันแล้วกันนะเขาเหมือนกลมๆตอนแรกว่าจะเก๊กหวยเก๊กหวยมันพูดยากหน่อย <laughs> นะคะ ก็ เสนอสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวนี้อก35 36นะคะ ไม่ใช่นะแขนนะคะ ค่ะ คุณสุเจ็บคอใหม่ค่ะ เจ็บคอใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองไผ่นะคะ ค่ะคอเขาก็จะประมาณนี้ด้านหลังนะคะ สุดทำทึบก่อนแล้วก็จะทำนะคะ ด้านหลังนะ อันนี้เมื่อวานนี้คุณสุใส่น่าจะเห็นระดับหนึ่ง ถ้าคนติดตามคุณสุก็จะเห็นนะคะคุณสุเลยอัดวีโอมาให้ชมนะคะ ชมใกล้ๆคุณสุใส่เสื้อซับสี เขียวไผ่นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ นะคะ สวยอัดมาให้ชมนะคะ ใครจะสั่งออเดอร์ก็ ลายนี้เขาบอกว่าดอกทานตะวันแล้วกันเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ